คู่ซี้ตีเนียน
เอาล่ะ
มีไฟละ
มีเทียนด้วยนี่เหมือนจะเล่าเรื่องผีกัน
เอ อ ไม่ใช่
เหมือนจะเล่าเรื่องผีกันเลย
เออ
นี่คราวนี้เรามาเริ่มทำความรู้จักกันลึกขึ้นไปเรื่อยๆดีไหม
นะ ลึกขึ้นกว่าเดิมก็ได้เอาให้วันนี้เราให้เมาส์กันดีกว่าเพราะเรื่องสาวๆเราจบไปแล้วเอาเป็น
ลึกขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อกี้ถามเรื่องสาวๆเมาส์เลย
ฮะ
ว่า
ใช่
อ่า
ชอบผู้ชายแน่นอนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชอบผู้หญิง
ไอ้เจ้าผู้หญิ
ชอบผู้หญิงแน่นอน
ง
เนียนเนียนไงเนียน
แต่ว่ายังไม่มีข่าวตอนนี้
อ่า
ครับ
ทำแต่งาน
รอดูรอดูยังเด็กอยู่ยัง
ฮะ
ยังเด็กอยู่ยัง
เด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
เด็กอยู่
ให้
ฮะ
อันนี้
เวลา
ชอบอะไร
ชอบผู้หญิงเหมือน
ชอบผู้หญิงเหมือน
ชอบผู้หญิง
กัน
กัน
เหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่า
โอเค
ยังเด็กอยู่ด้วย
ยังเด็กอยู่
ยัง
ยัง
เหมือนกัน
เด็กอยู่ยังเด็กอยู่
เด็กอยู่เรียนอยู่
เอาเมาส์ดีกว่าว่าระหว่างที่รู้จักกันมาเท่าไหร่ปีหนึ่งเนาะประมาณนั้น
1 ปีครับ
ครับ
เนาะปีหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมา
1ปีกว่า
ครับ
เมาส์ซิว่าแต่ละคนมีนิสัยเป็นยังไง
นิสัยเขาเป็นยังไงในแกงส้มจริงๆแล้ว
แกงส้มเหรอครับ
ขวัญใจ
ครับ
จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนเนี่ยแหละครับเป็นมีมาดมาดนิดนึง
สาวๆแบบนี้เนี่ย เออยืดหน่อยยืด
มีแบบว่าเก๊กๆนิดนึงอย่างนี้ตลอดครับตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนแรก
หมายความว่ามีฟอร์ม
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าพอเราเริ่มทลาย
เกลียดไหมเกลียดไหม
แรกๆก็
หมั่นไส้ไหมหมั่นไส้ไหม
อะไรเนี่ยเด็กคนนี้อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้จักจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่กวนครับแล้วก็
ยุบยุบ
กวน
พอเจอกันแล้วเขาจะแบบคุยเล่นชอบคุยชวนคุยอย่างเงี้ยคือพอได้รู้จักจริงๆแล้วเขาเป็นคนสนุกสนาน
คือเขาเป็นคนชอบ
ไม่เอาไม่เอา part ไม่เอา
อำ
part
ไม่
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
บวกเออเอาไม่เอา
เอาพัดดีใช่ไหมอ่ะ
part ดีอ่ะ
ไม่เอางี้ดีกว่าเห็นบอกว่าโดมเนี่ยเขาบอกมาว่าแกงส้มเนี่ยเวลาจะร้องเพลงให้เพราะเนี่ยเขาจะต้องมีท่าทาง
อ่า
ฮะ
พิเศษของเขา
เออ
เขาจะมีการใช้จมูกช่วยหายใจเยอะเป็นพิเศษครับ
เห็นไหมฮะ คือขยายรูจมูกเนี่ย
มันจะได้หายใจเยอะแบบ
อ๋อ
พี่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เวลาร้องก็จะ
บางครั้งมันก็ไม่ใช่ตัวช่วยป่ะบางครั้งมันเป็นธรรมชาติป่ะพี่
หมายถึงว่าทำท่านี้ปุ๊บ
อ๋อเหรอเหรอเหรอในไหน
หมายทำท่านี้ปุ๊บร้องเพลงเพราะเลย
เราสมมติ
อ่ะเราร้องเพลงตัวเองครับ
ท่อนหนึ่งไหม
รักเธอคนนี้ 24
โอ้เกรงเกรงเกรง
มันเล่นกันอย่างนี้
จมูกบีบเลยอ่ะ
มันเล่นกันอย่างนี้
พอขึ้นท่อนสูงเสียงสูงนี้ฮะ
แต่ว่า ทำให้โล
อ่า
ก
กระพือ
มีการกระพือนิดนึง
มันเป็นเอง
โดมอ่ะ
มีกระพือ
มันเป็นเองเห็นไหม
กระพือกระพือกระพือ
ต่อไปนี้เลยเวลาดูแกงส้มเองต้องมองจมูก
เขาจะดูจมูกกันแล้วพี่โดมนะใครอยู่ใกล้เนี่
อ่ะกลับ
ยังไงครับ
ยโดนจับผิดหมดเลย
อ่า
อ๋อแล้วพี่โดมมีอะไรให้เราจับผิดไหมพี่โดมมีอะไร
คือ เวลาเขาจะแคะอะฮะเขาจะอาศัยช่วงเวลาที่คนมองไม่เห็น
เห็นไหม
แต่เขาจะแบบว่า
แล้วแต่เราเห็นเหรอ
คว้านวึบ
เหมือนควานเงาะแล้วดีดเปี้ยออกมาอย่างเงี้ย
คือมีความรวดเร็วมีความรวดเร็วพิเศษ
อ๋อ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
เราก็แบบแค่อย่างเงี้ยแต่เราจะไม่ให้คนอื่นเห็น
พี่พิมก็ชอบ
นะครับเพราะรู้สึกว่ามันน่าเกลียดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถามว่าคนอื่นเห็นไหมเห็นครับพี่
เห็น
นะฮะ
เห็นบอกว่าแกงส้มนี่เวลาไปไหนมาไหนมันอะไรนะพี่พิมพ์ไปกับเพื่อน
ไม่พกเป๋าตังค์
คือผมถูกสอนมาว่ามีเยอะใช้เยอะ
ครับ
มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
แต่เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้พกแล้วไปใช้ของเพื่อนนี่ไม่ใช่นะ
ถ้าไม่
ไม่ผมคือผมอาจจะเป็นคนที่คือเราจะไม่ค่อยยืมแต่ว่าถ้าเกิดยืมเนี่ยก็จะยืมคนนี้ เพราะคนเนี้ยพกทีอ่ะ
อ๋อ
ป๋า
เป็นหมื่นนี่
อ๋อ โอ้ยนี่
ป่าโดมป่าโดมไปไหนเรียกพี่ด้วยนะ
อ๋อ ป๋า อ๋อ เรียกพี่นะ
นะ
คือมีอยู่แค่ในกระเป๋านั่นแหละครับ
เออ
อ๋อ
ไม่คือจริงๆคือบางทีเราเผื่อฉุกเฉิน
ก็คือเผื่อฉุกเฉินนี่คือเผื่อแกงส้มมาเอาใช้
อืม
เออ
ด้วย
เออ
นั่นแหละ
ก็เผื่อสำคัญ
อันนั้น
นั่นแหละประเด็น
เลยคือเผื่อน้อง
ฉุกเฉินมาก
หลัก
เผื่อ
นี่แหละครับ
ฮะ
น้องโอ้โหเนียน
ครับผม
จริงๆฮะ
แล้วคืนไหมคืนไหม
นะเนี่ยเนียนเนียน
เออ
ยืมแล้วคืนไหม
คืนคืนคืนครับ
คืนครับแต่ว่าช้าหน่อย
ผมก็คิดดอกเยอะหน่อย
รอวันพฤหัสรอวันพฤหัสเช็ค exact ออกวันพฤหัส
เออ เออเออใช่ใช่เช็คเข้าเช็ค
รอทุกวันพฤหัส
ไม่แล้วทำไมไม่พกอะคืออะไร
เข้า คือเวลาอย่างเวลาเอาจริงช่วงเนี้ยเวลาอย่างไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยคือเราจะไม่ค่อยได้ใช้ตังค์อยู่แล้วเพราะมันก็คือ
ครับ
อืม
แบบขึ้นรถตู้แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
มีข้าวกองมีอะไร
ทำงานก็มีข้าว
ใช่
ให้กิน
กอง
แต่ว่า
ใช่ครับ
กิน
นอกจากบางทีเราไปในที่ที่มันแบบมีของขายแล้วเราเฮ้ยเราไม่ได้เอาตังค์มาเราก็
ได้
อ่า
จะต้องยืมเขาอะไร
อืม
ยืมเขาหน่อย
ไม่กลัวแบบว่าเออฉุกเฉินอะไรยังไงแล้วทำไง
อ๋อคือ ผมก็จะพกอยู่แบบ ไม่เกิน1,000อยู่แล้วมันฉุกเฉินก็คืออย่างน้อยมันก็จ่ายค่าแท็กซี่ได้
นั่งรถกลับบ้าน
อืมกลับบ้านได้เขาบอ
อะไรเงี้ยพอแล้ว
ก็ดีนะ
กว่าโดมเนี่ยนะมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยต้องไปเปิดตู้เย็นแล้วแคะช่องฟรีซกินไอ้น้ำแข็งที่มันอยู่ในช่องฟรีซอ่ะ
ผมว่ารสชาติมันดีนะครับพี่พี
มันจะมีกลิ่นน้ำยานิดๆนะพี่
โอ้อร่อยมาก
เอ็นดู
ไม่มันอะไรคือคุณไปขูดลงมาเพื่อทำน้ำแข็งใสหรือว่าอะไร
อืม
บางทีมันก็แบบขูดแล้วก็กินจากมือเนี่ยแหละครับ
พิมก็เคยกิน
คือจ้วงปุ๊บปั๊บเข้าปากเลยอย่างเงี้ยเหรอ หมายถึงว่ามันร้อนหรือไง
อร่อยใช่ไหมครับ
มันร้อนเหรอคุณถึงกินแบบนี้
มันผมว่ามันด้วยรสชาติด้วยแล้วก็มันคลายร้อนได้
รสชาติของกลิ่นเนื้อเน่าๆที่มันติดอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม
พฤติกรรมแปลก อื
ไม่
ม
แช่ไว้สัก4 เดือนอะไรเงี้ย
เออ
โอ้โหค้างๆเยอะๆเนี่ย
โอ้
เออ
ดีเลย
ว้าย
อะไรเงี้ย นี่ว่าน้องแปลก
เขาบอกว่านี่นี่กินน้ำแข็งตาม
เออ
ครับ
ตู้เย็นอันนี้กินกระดาษกินไส้ดินสอ
ทำไม
ไม่
เด็ก
หมายถึงว่าคุณเห็นไส้ดินสอพวกคุณบิ
ตอน
เออกิน
กับกินอย่างนี้เหรอ
คือบอกว่ามันเป็นตอนเด็กๆคือมันเป็นเรื่องของการโชว์กันด้วย
เหรอ
เฮ้ย
คุณด้วยการกินไส้ดินสอ
มัน
คนกรี๊ด
เปิดสมุดมาแล้วฉีกปุ๊บแล้วยัดเข้าปากแล้วกลืนเลย
โชว์หน่อยได้ปะ ไม่ยอมไม่ยอมขอกระดาษขอกระดาษขอกระดาษ
เหรอ
ได้ครับผมขอเป็นทิชชู่นะ ผมขอเป็นทิชชู่แล้วกันนะฮะ
แกงส้มกินทิชชู่
กระดาษอะไรก็ได้
อ่าอ่า
เราก็จะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ยแล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็
อ่า
แต่เคี้ยวไง
เคี้ยว เคี้ยวเลย
แล้วสาวมันเท่ตรงไหนเดี๋ยวก่อน
โอ้
เดี๋ยวมันเท่ตรง
กลืน
แล้วเราก็กลืนไปเลย
ไหน
ไหน
แล้วมันติดฟันอ่ะ
มันเท่ตรงไหนพี่
นี่ไง
มันเท่ตรงนี้ไงนี่ไงก็ดูเขาอยู่เท่ตาย
เนี่ยกลืนแล้ว
เหรอ
กินกระดาษละเท่เปล่าอ่ะ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆตอนเนี้ย
โอ้ เอ้ยเรากินกระดาษหมดไป2 แผ่นแล้วนะเว้ย เฮ้ย
เป็นแก๊งที่ไม่น่าอยู่เลย
พี่ว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะ
เ
ใช่ครับใช่
ครับ
น้องๆ
ฮะ
ออแก๊งใครแก๊งมัน
เด็กๆที่ดูอยู่คือ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยทุกคนก็เคยทำอะไรแผลงๆอยู่
ใช
ใช่ถูก่
แล้ว
ครับ
ใช่
ต้อง
ใช่ไหมโดมทำอะไรเด็กๆแผลง
ครับ
แผลงๆเหรอครับ
ๆครับ
นอกจากกินน้ำแข็ง
ก็ นี่แหละครับน้ำแข็งเนี่ยผมว่าพีคสุดแล้ว
เออ
พีคมากกินน้ำแข็งต้องแอบแม่ต้องแอบแม่ด้วยเพราะแม่ไม่ให้กิน
พี่ว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ แอบแม่ด้วย แม่บอกว่ากินหมายถึงว่า
แต่เราก็ต้องแอบแม่บอกว่าไม่ดีอย่าไปกินมันมีน้ำยานู่นนั่นนี่แต่เรารู้สึกว่ามัน
อ๋อไม่ดี
เออ
อร่อยเราก็ขอนิดนึงเถอะแม่
อ๋อมันอร่อยตรงน้ำยามันนี่แหละแม่
มันหอมขึ้น
ใช่
มันได้อารมณ์จริงๆ
จมูกมาก
หอม
เลย
หอมขึ้นจมูก
กลิ่นมันเตะจมูก
หอมขึ้นจมูกด้วย
เออ
โอ
เหรอไม่มีพฤติ้กรรมแปลกๆมีอีกไหมสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเห็นอะไรแปลกๆของเขาอะ
เออเขา มีอันหนึ่งฮะเขาเอาหมาไปใส่โอ่ง
เฮ้ยหมายความว่าไง
อาบน้ำ
คือ อาบคืออากาศมันร้อนแล้วเขาก็เห็นแบบสุนัขลูกสุนัขเล่นเล่นอยู่แล้วก็เฮ้ยมันคงร้อนเนาะ
อ๋อ ครับ
ก็เอาไปใส่โอ่ง
ครับ
ที่มีน้ำเต็ม
ที่มีน้ำเต็ม
อ๋อ
ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาด้วย
ปิดฝาให้มันว่ายน้ำอยู่ข้างใน
ให้มันอาบน้ำ
เออให้มันอาบน้ำอยู่ข้างใน
นั้น แล้วตายไหมตายไหมตาย
ตาย จะเหลือแล้วครับ
จริงเหรอ
มันเป็นบาปกรรมในชีวิตมากอ่ะมันเป็น
อุ้ย
ไปบวชซะพี่ว่าไปบวชให้หมา
สิ่งที่แบบ
อ่า
คือทุกวันนี้เวลาผม
ดีกว่า
บทเหรอเราบทตั้งขนาดนั้น
ทำบุญเนี่ย ผมทำบุญผมจะนึกถึง
ตัวนั้นตลอด
ตัวนั้นตลอดเขาแบบอึแล้วก็เลอะเลอะอะไรเงี้ยครับเราก็ไปล้าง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 ให้เขาแล้วมันหลุดมือพอมันหลุดมือแล้วมันก็เลยแบบว่ายในนั้นแล้วมันส่งเสียงดัง
แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้น อ่า อ่า
เราก็เลยตกใจด้วยความเป็นเด็กแล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยเอาฝาปิด
โธ
โหพอกลับมาบ้านพ่อแบบอื้อหือกลายเป็นสิ่งที่แบบบาปมากเป็นปมอย่างหนึ่งในชีวิตครับ
ปมเป็นปมในใจเรา โอ
เลยเปลี่ยนใจมา
้
ชอบแมวหลีกเลี่ยงความผิดใช่ไหม
วันนี้เลยมาที่แมว เอาละฮะระวังนะฮะแมวตัวไหนหายนะฮะ
หลีกเลี่ยงความผิด
เอ
หาโอ่งได้เลยนะฮะ
อเอาละแน่นอนแน่นอนปิดโอ่งไว้
ปิดโอ่งไว้นะครับอย่าเปิดโอ่งนะครับ
เออ
รับรอง
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแกงส้มเนี่ยเป็นลูกรักคนใหม่ของพี่บอยนะพี่
โอ้ โห
จริงเหรอเอาไงดี
ไม่ใช่
ข้ามเลยไหม
วางแผนฆ่ามันก่อนเลยไหม
โอ้ย
สองคนเรา
โอ้ยตายตายตาย
เอา ฆ่าแม่งวันนี้เลยดีกว่า
ข้ามเลยไหม
ตายตายตาย
ฆ่ามันวันนี้เลยดีกว่าอาจจะเป็นว่าที่ว่าคุณพอคุณ
โปรเจกต์มากกว่า
ผ่านเวทีเดอะสตาร์ปุ๊บ กลายเป็นพระเอกละครเลย
อืม
อืม
แล้วเป็นละครเรื่องที่โด่งดังมากนะ
ใช่
ใช่
บ่วงรักนี่เมื่อก่อนคุณรู้ไหม
บท
ผมเล่นไว้ดังมาก
คุณเล่นเป็นใคร
เอา
อ่ะผมเล่นเป็นเพชรแท้
อ่ะ ปันปัน
เออเพชร
ปันปันเปินเปิน
คุณ
แท้
เลยเราโอ้โห
เพชรแท้
คนเล่นเป็นเพชรแท้ต้องหุ่นดีทุกคนนะฮะ
ใช่ โอ้โหว่าตอนนั้นนี่ผมโชว์นมไปทำมาที่ยันฮีปุ๊บฉีดปั๊บเล่น
โอ้โห
ยันฮีด้วย
โอ้โห
ฮะ
เออเป็นละครที่โด่งดังก็เลยเหมือนบอกว่า
ฉีดปุ๊บเล่นปั๊บ
ใช่ก็คือมันผมว่ามันเป็นด้วยเรื่องจังหวะงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โดนจับตามอง ครับ
อืม
ฮะก็เลยอาจจะโดนว่า
ร้องเพลงเล่นดนตรีมาแล้วอยู่ดีเราต้องมารับงานแสดง
ใช่ฮะ
อืม
เรื่องแรกปรับตัวยังไง
ต้องบอกว่ายากเลยฮะเพราะว่าเราไม่เคยเรียน
ฮะ
acting มาแบบจริงจังอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ครับ
อืม
บางฉากเราเข้าใจโอเคมันก็ไปได้แต่บางฉากเราไม่เข้าใจมันจะมีแบบความเครียดความอะไรเข้ามาคือเรา
ครับ
อืม
ก็ต้องค่อนข้างจัดการกับความเครียดตรงนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ผ่านละครมาแล้วคนนี้เนี่ยอยากเล่นละครไหม
อืม
อยากเล่นเหมือนกันครับ
อยากเล่นบทแบบไหนเออมีแบบบทละครอะไรที่รู้สึกว่าเป็นในดวงใจดูแล้วอยากเป็นพระเอกเรื่องนี้มีไหม
บทไหนก็ได้แล้วแต่เลย โอ้พระเอกเหรอคงไม่มีมั้งครับ
ไม่แต่
อ้าวไม่แน่นะอย่างเรื่องหนังเหนิงเนี่ยเรื่องเอ๋อหลงเอ๋อเหลออะไร
เออในดวงใจคนเรามันต้องมีแบบ
อุ๊ยอุ๊ย
เงี้ยก็
พี่
เล่นเป็นใครครับ
พ่อน้องเหรอ
ไม่มันก็เป็นเล่นแบบบทแบบอย่างนั้นได้ดรา
เออ
อ๋อใช่ใช่
ม่าหนักๆ
character แบบ
ดราม่าได้
อะไรเงี้ย
เออ
เหมือนกันก็
เออ
character
นี่ก็แล้วแต่เลยครับ
ไม่ แต่ว่าคนนี้ตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้เป็นคนตัดหญ้า
คิดว่าเขา acting ยากยังไง
คือมันดูมันเป็นบทที่แบบไม่ <laughs> เราเบาๆดีอะครับแบบว่า
ไม่
เบาๆตัดหญ้
อยู่ข้างๆจอ
เออตัดหญ้า
า
อะไร
อยู่
อยู่ข้าง
อย่างเงี้ย
ข้างล่าง
จอ
ไม่หรอกจริงๆแล้วพี่ว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสได้เล่นเพราะว่าพี่บอยเนี่ยเขาจะให้โอกาสเด็กๆทุก
ค่ะมีบทตั้งเยอะ
ใช
คนได้ลอง่ทำดูแต่ทำไม่ดีปุ๊บเขาไม่ให้เล่นอีกเลยนะ
ใช่
เอ
โอเคโอเคครับ
คิดดีๆนะ
เออ
โอเค
อ
คิดดีๆนะคิดดีๆหรือว่าเราอยู่ของเราแบบเนี้ยเราทำดีแล้วตรงนี้
นะฮะ
เนาะ
เออ
เออเอ๊ะยังไงเนี่ย
ถามถึงเป้าหมาย
ถามถึงอนาคตของทั้งสองคนดีกว่านะพี่พิมพ์นะมาถึงตอนนี้แล้วก็อยู่มากี่ปีแล้วนะปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ปีเดียวเอง
เออ
อืม
วาดฝันอะไรไว้บ้างอยากทำอะไรอีกบ้าง
อืม
คือเป้าหมายแต่ละช่วงชีวิตมันก็ค่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆนะผมว่า
อืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ
คืออย่างตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เอ้ยได้เป็นเดอะสตาร์เนาะเข้ามาร่วมในรายการเดอะสตาร์ก็พอออกมาเนี่ยเราก็แบบอย่างของผมนะก็อยากจะทำฝันไว้ว่าถ้าวันหนึ่งได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นเสื้อผ้าแบรนด์
อืม
street นะครับ
อ๋
อ่า
อ๋อ streetwear
อ
ใช่ฮะ
อันนี้เขาเป็นแนวแบบว่าฮิปฮอปโยโย่
อ๋อแนวแบบฮิปฮอปนู่นนี่นั่นโน่น
ก็คุยกันเล่นๆเป็นโปรเจกต์เล่นๆไปก่อนแต่ว่าหวังว่าวันหนึ่งมันน่าจะเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อืมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
เป็นกำลังใจให้พี่โดม
พี่โดมล่ะ
ของผมก็หลังจากได้มีโอกาสทำเพลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตที่แบบได้มีอัลบั้มของตัวเองได้ร้อง
ครับ
อืม
เพลง ก็สิ่งอีกที่ฝันอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนชอบดูหนังครับ
ครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าอยากจะเข้ามาลองดูแบบวงการบันเทิงเป็นยังไงแล้วก็อยากจะลองทำหนัง
นี
เป็นผู้กำกับหนัง
อ๋อก็คืออยากมาอยู่ใน่วงการทำหนังผลิตหนัง
ใช่อยู่เบื้องหลังบ้าง
ไม่แต่คุณเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ใช่ครับเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับ
แล้วมันคนละแตกต่างกันมากเลยนะกับการทำหนัง
ก็จริงๆมันอาจจะมีแบบว่าคอร์สอื่นให้ได้เรียนได้ลองเรียนฝึกทักษะดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองลงสนามจริง
อ๋อ ฝึกทักษะดู จริงๆแล้วมันอยู่ที่โอกาสของเราแล้วอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ความตั้งใจของเรามากกว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเผื่อเรามีความตั้งใจว่าเราเห็นฝันเราแล้ว ไม่ว่าจะหนทางมันจะเป็นยังไงก็ตามพี่ก็อยากให้เราทั้งสองคนอย่าไปท้อถอยแล้วก็สู้กับมันให้ถึงที่สุดเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะสนุกสนานมากๆได้เห็นเด็กที่มีอนาคตไกลทั้งสองคนแล้วตลกมาก
เป็นกำลังใจให้ ค่ะ ตลกมาก ขอบคุณมากจริงๆสนุกมากขอบคุณ
ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะ
ับ
มากครับขอบคุณครับ
ส่วนอาทิตย์หน้าค่ะคุณผู้ชมจะมาตีเนียนกับใครสนุกสนานอีกแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง4คนก็ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สัปดาห์หน้าสุดยอดนักร้องหนุ่มลูกทุ่งอารมณ์ดีจอมชี้นิ้ว ยิ่งยงยอดบัวงาม ควงคู่สาวหน้าหวานคนสนิท เปิดบ้านให้พิธีกรคู่ซี้เนียนกันแบบหมดเปลือก สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ การบินไทย
อ้าวนี่ไงแมวขาย
อ๋อซ่อนอยู่นี่หนึ่งตัว
ของอยู่
เฝ้าร้านเฝ้าร้าน
ฮัลโหลสองตัวนี่มีหลายตัวเลยเนี่ย
แล้วรอ
แมวเต็มเลย
<laughs> เออเป็นคาเฟ่แมวอ่ะ
ถ้าเผื่อใครที่ชอบแมวเนี่ยมาที่นี่นี่เจอแมวแน่ๆ
ใช่